สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการเปิดบัญชี SCB ที่สาขานะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะ การเปิดบัญชี SCB ที่สาขานั่นก็คือนะครับ เราจะได้หน้าสมุดแบบนี้มาเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าเงินที่เสียไปไม่ได้เสียไปเลยนะครับ ก็คือจะประมาณนี้เลยนะ จะได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถขอเล่มหน้าสมุดบัญชีก็ได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ หน้าสมุดบัญชีมันก็จะเป็นประมาณข้อช้อยแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเราเนี่ย เราเปิดบัญชีใช่ไหม เสียประมาณไป 500 นะ แต่ว่าได้กลับคืนมานั่นเองนะครับ โอเคไหม ก็คือในการขอหน้าสมุดบัญชีเนี่ย ถ้าเราเปิดออนไลน์ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีหน้าสมุดบัญชี เราไม่มีหน้าบุ๊กแบงก์ เราก็สามารถไปขอที่สาขาได้นะครับ ถ้าเราเปิดบัญชีออนไลน์แล้วไม่มีสมุดคู่ฝาก ไม่มีบัตร ATM อะไรเลยนะครับ ก็คือเราสามารถไปเปิดบัญชีที่สาขาได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมไปเปิดบัญชีมาใหม่นะ เป็นบัญชีแบบออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดนะ บัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดนะ SCB e-Passbook นั่นเองนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าอัตราเขาเนี่ยคิดดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.50% ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ <laughs> นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อแต่ละของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นั่นเองนะครับ การเปิดบัญชีเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ แต่ว่าต้องเตรียมเงินไปที่ประมาณอยู่ที่ 500 บาทนะ อันนี้ผมเปิดออนไลน์ แต่ว่ามันขอหน้าสมุดบัญชีได้ด้วยนะครับ นั่นเอง มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ขอหน้าสมุดบัญชีที่สาขา แต่ว่ามันต้องอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงมันจะสามารถขอได้นั่นเองนะครับ มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาสรุปไว้เพียงคร่าวๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ